สวัสดีครับทุกๆคนผม Paman_P.J นะฮะและตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วง Paman พาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ แต่ว่า จะมีที่ไหนกันบ้างนั้นแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เอาแล้วนะครับผมเราก็มาเริ่มกับสถานที่ท่องเที่ยวที่แรกกันเลยนะครับผมกับอุทยานเทวสถานพระพิฆเนศนะครับผม อันนี้ตั้งอยู่ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ จากฟาร์มแกะทหารช่างค่ายจิรประวัตินะครับผม ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็น เทวสถานของพระพิฆเนศนะฮะที่องค์ใหญ่ที่สุดในภาคกลางเลยนะครับผม มองเห็นได้แต่ไกลเลยนะมองเห็นชัดมากเลยนะฮะ รวมไปถึงเทวรูปต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย รวมทั้ง สถาปัตยกรรมที่นี่เรียกได้ว่า โอ้ยเหมือนประเทศอินเดียเลยนะ แล้วก็สถานที่สักการะนี่ก็หลายแห่งเหมือนกันนะครับผม และนี่ก็จะมีนะฮะนี่รูปปั้นพญานาคสององค์เลยนะฮะก็คือพ่อปู่ศรีสุโธนะกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับผมก็นี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ บอกได้เลยครับว่าสายมูไม่ควรพลาดนะครับ แนะนำเลยนะสถานที่ตรงนี้ เอาแล้วนะครับผมก็มาสถานที่ที่สองกันเลยนะกับ พาสานนะฮะที่อยู่ของตรงนี้ก็คือแหลมเกาะยมตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองเหมือนกันนะครับผม เหตุผลที่ชื่อพาสานก็มีที่มามาจากคำว่าพาสานซึ่งต้องการสื่อความหมายของสถานที่ตั้ง ซึ่งเป็นจุด หลอมรวมของแม่น้ำทั้ง 4 สายเลยนะครับ จนกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ อีกทั้งนะครับยังมีการผสมผสานความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่จนทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้จนสำเร็จอีกด้วยนะครับผม และยังนะฮะด้านในก็จะมีการจัดนิทรรศการของ ที่นี่แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆฮะรวมถึงจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามตระการตามากๆนะ เอาแล้วนะครับผมก็มาถึงสถานที่ที่3นะฮะ แป๊บเดียวครับบ่าย 2แล้วนะไวจริงๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระบรมธาตุหรือวัดเกยชัยเหนือนะครับผมตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงนะครับ ที่นี่นะฮะเป็น เรียกได้ว่ามีตำนานนะตำนานนั้นก็คือ ไอ้ด่างเกยชัยนะครับผมสุดยอดจระเข้ยักษ์นะฮะพอๆกับไอ้ด่างบางมดที่ผมเคยได้ยินมาเลยนะ ไอ้ด่างเกยชัยนะครับเป็นชื่อเรียกของจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เคยออกอาละวาดกินคนที่แม่น้ำน่านนะครับ ที่บ้านเกยชัยเมื่อในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งผู้คนเชื่อกันว่าเป็นจระเข้เจ้านะครับที่ได้ชื่อว่าไอ้ด่างก็เพราะว่าปลายจมูกของมันนะครับ มีดวงด่างสีขาวเป็นจุดเด่นเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเล่าอีกนะครับว่า ไอ้ด่างเกยชัยนะฮะถูกปราบโดยชาวเรือ โดยใช้สามง่ามทิ่มแทงตามท้องนะครับผมเป็นแผลมากมายเลยฮะจนไอ้ด่างทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ เอาหัวไปเกยหาดที่หน้าวังตะกอนนะครับผม และถูกยิงซ้ำจนตายในที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าจะตัดหัวด้วยนะครับผม และเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยนะมีบันทึกเอาไว้ฮะในสมุดของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อคราวที่ท่านนะฮะเสด็จไปตรวจราชการที่เมืองเหนือ ได้บันทึกเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยเอาไว้เพียงแค่2บรรทัดเท่านั้น และมีใจความดังนี้ครับ ที่นี่มีศีรษะของจระเข้ใหญ่ เป็นจระเข้กินคน ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นจระเข้เจ้า มีพระยาคนหนึ่งได้นำเอาศีรษะของจระเข้นี้เข้ากรุงเทพ และได้ขายต่อให้กับชาวต่างชาติไป เป็นอันจบกันสำหรับเรื่องราวของศีรษะจระเข้ใหญ่ ปัจจุบันบันทึกเล่มนี้นะฮะถูกเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรีนะครับผม ถ้าใครสนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์อย่างนี้นะฮะไปหาอ่านกันได้นะครับผม และที่นี่นะฮะยังมีนิทรรศการนะฮะจัดไว้ด้วยนะฮะเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยแล้วก็ จระเข้ทั้ง 23 สายพันธุ์นะครับผม แล้วก็ จระเข้ที่สตาร์ฟเอาไว้นะครับบอกได้เลยว่าของจริงนะครับ ที่เขาเอามาสตาร์ฟไว้นี่แล้วก็มี หัวกะโหลกของจระเข้จริง ๆ นะครับผมตามภาพเลยครับผม มาที่นี่นะได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไอ้ด่างด้วยนะครับผม ที่นี่เลยฮะวัดเกยชัยเหนือนะครับผม ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมพาไปในวันนี้นะฮะถูกใจทุกคนกันหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Paman_P.J ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ปิ้วปิ้ว